สวัสดีค่ะก็สามารถสวัสดีกันตอนเช้าๆมื้อเลขออกเนาะค่ะเนาะ มื้อเลขออกหวยออกเนาะค่ะเนาะ ว่ามื้อนี้เลขสิมาตัวใดเนาะค่ะเนาะ คำเตือนทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนำเสนอข้อมูล ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เราก็มาตามกันต่อเนาะว่า ว่าอันนี้ก็เป็นไก่เจ้าพายุเนาะค่ะเนาะ ไก่เจ้าพายุเพิ่นก็สิให้มาอยู่ที่สี่เก้าห้าสามแปดศูนย์สี่ห้าสองสี่ห้าศูนย์แล้วก็ห้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ท่านใดรอของอาจารย์ไก่เจ้าพายุอยู่ก็มารับเอาไปพิจารณาได้เลยเนาะค่ะเนาะ ด่วนด่วนด่วนค่ะ ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ญา พารวยในเด้อค่ะเด้อ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นของสอลือลั่นสนั่นเมืองเนาะค่ะเนาะ ล่างเน้นๆค่ะ หกห้าศูนย์แปดแล้วก็ห้าสามเนาะค่ะเนาะ ห้าสามแปดห้าหนึ่งห้าเที่ยวนี้ดังค่ะ ดัง บ่รู้เจ้าสิอั้นบ่เนาะค่ะเนาะ เจ้าสิกันบ่ ก็ตามต่ออีกเนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้ายแล้ว ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นของอาจารย์ต่อกฤษณะเนาะค่ะนะ เลขบน เลขบุญของเพิ่นค่ะ สองเก้าห้า ห้าเก้าห้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เก้าห้าค่ะ มารับเอาไปด่วนๆเลยเนาะค่ะเนาะ ไปพิจารณาเบิ่ง ด่วนค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคๆมั่นๆให้ร่ำๆรวยๆเนาะค่ะเนาะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนโชคโชคมั่นๆ อันนี้ก็เป็นแอดทอนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิให้เลขวิ่งอยู่ที่เลขหนึ่งกับเลขเก้าเนาะค่ะเนาะ เป็นเลขบนค่ะ เพิ่นก็สิวงกลมให้อยู่ที่หนึ่งหกเก้าหก หนึ่งเก้าหก หนึ่งหนึ่งหกค่ะ และเลขสองตัวเพิ่นก็สิวงกลมให้อยู่ที่ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดถ่ายแอดทอนอยู่ก็มารับเอาไปได้เลยค่ะ ตามต่ออีกท่านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นอาจารย์กุยเซาะกาวงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นก็ให้เลขวิ่งคือเลขห้าตัวเดียวค่ะ อันนี้แอดก็ลงไปแต่ไอ้เนิ่นๆของเดือนนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เลยเอามาลงให้เบิ่งใหม่อีกย่านลืมเนาะค่ะเนาะ กันลืม เลขของเพิ่นก็สิมีห้าศูนย์ห้าสามห้าเจ็ด ถ้าเบิ่นมาก็สิเป็นห้าห้าเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางในมื้อนี้คือวันที่ สิบหก พฤษภาคม ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสหลุดและโอกาสเข้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าลูกกลมๆอยู่ที่กองสลากกินแบ่งรัฐบาล เราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นสูตรขั้นเทพเนาะค่ะเนาะ เทพบรรลือค่ะ บนเพิ่นให้มากห้ากับเก้าเนาะ วิ่งห้าแล้วก็วิ่งเก้า เพิ่นก็สิมีหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าแล้วก็สี่เก้าค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นของแอดเต้ล่างอย่างเดียวค่ะ มีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ข้อมูลโค้งสุดท้ายใกล้โค้งสุดท้าย แอดก็สิหาตัวเลขดีๆเด็ดๆ แล้วก็สิเหลือน้อยคู่น้อยชุดที่สุดเอามาให้พ่อแม่พี่น้อง เอาไปพิจารณากันเนาะค่ะเนาะ กะมาตามต่ออีกเนาะค่ะเนาะ ว่าอาจารย์ท่านนี้ เพิ่นก็ให้มาอยู่คือเก่ายังบ่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ ล่างตรงๆตัดให้แล้ว เหลืออยู่สองห้า สองแปด หกห้า เจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปเป็นแนวทาง มื้อนี้เป็นวันที่สิบหกแล้วเนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายแล้ว ว่าสิมาเลขใดเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสหลุดและโอกาสเข้าค่ะ มักกะจัดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนำเสนอข้อมูล มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้ติดตามกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นของแอดลาเดนนะคะเนาะ เพิ่นก็ลงไว้แต่หลายแต่โดนเติบแล้วล่ะค่ะ สองตัวล่างไปกับ ของวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เพิ่นก็ให้เด่นมาเจ็ดเนาะค่ะ เจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์ แปดก็ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เลขทุกตัวก็มีโอกาสเข้าและโอกาสหลุดคือกันเนาะค่ะเนาะ เลขเพิ่นก็สิมี สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปดค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ก็มาตามต่ออีกเนาะค่ะนะ อันนี้ของเป็น เอ่อ อาจารย์ธเนศค่ะ ของเพิ่นก็บ่เปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้เลขวิ่งมาอยู่ที่เลขห้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จับให้เนาะค่ะเนาะ อยู่ที่เลขห้าว่าสิมาบ่เนาะค่ะเนาะ เน้นๆก็ศูนย์ห้า ห้าสิมาบ่งวดนี้ ห้านี่ดังมาก อันนี้ก็เป็นของท่านต่อมาอีกเนาะค่ะเนาะ ของแม่น้ำหนึ่งค่ะ เลขธูปแม่น้ำหนึ่งคือเลขปู่เนาะค่ะเนาะ ว่าเลขปู่งวดนี้สิเข้าบ่ค่ะ เลขธูปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อว่าเป็นเลขใด แต่เพิ่นก็เป็นสงสัยอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้มาหกหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งแปด ของแม่น้ำหนึ่งนี่ก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ มาเบิ่งกันว่างวดนี้สิเข้าอีกบ่ แล้วก็อีกท่านสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้ล่างมาตัวเดียวเลยค่ะ ล่างตัวเดียว เด่นคือเลขเก้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้มาชุดเดียวคือเก้าสองของลุงนินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้มาเก้าสองตัวเดียว ใครเข้ามาแล้วก็ขอ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ช่องเจ๊ญา พารวยค่ะ เบิ่งแล้วรวยเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดี ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้พอแค่นี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ